ไปคนเดียวไม่ไปตรงนี้
เอาที่นอนไว้ตรงนั้นแหละค่ะ
เอา
น้องเอาที่นอนไว้ตรงนั้นนะคะไม่เอาที่นอนมานะ
ไปน้องไททันเดินไปหาคุณครู
ถ้าน้องเอาที่นอนมาเพื่อนจะเหยียบที่นอนหนูสกปรกนะหนูต้องเอาไปปูไว้ที่เดิมค่ะ
เดินไป
เอาปูไว้ที่เดิมขอบคุณมากค่ะเก่งจังเลยไว้ที่เดิมนะคะถ้างั้นที่นอนจะสกปรกค่ะ
นั่งลงน้องไททันนั่งลงลูกนั่งลงทีนี้นั่งลงลูก
ค่ะ ค่ะนั่งลงค่ะนั่งลงทีนี้ นั่งลงค่ะนั่งลงคุณครูจะเล่าให้ฟัง นั่งลงน้องเหมยมานั่งลงกับข้าวมาแล้วคุณครูจะเล่าให้ฟังแม้เอามาคุณครูพับใส่กระเป๋าให้ค่ะ
เอาอะไรล่ะขยับเลยลูก
มาหมดครบแล้วยัง
นั่งลง
เพื่อนมาครบหมดแล้วยัง
เอาปูที่นอนไว้เอาไปนั่งกับคุณครูไป เอาไปแม่ปูที่นอนให้ไปไปนั่งกับคุณครู
โอ้คุณครูจะเล่าเรื่องทำ
ไป
กินข้าว
เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
รับประทานอาหาร กลางวันสำหรับเด็ก
ไปมีคนช่วยปูไว้
ดีไหมคะ
นั่งกับคุณครูไว้ลูกไป
ดีก็นั่งลงนั่งลง
นั่งกับคุณครูก่อนนั่งกับคุณครูก่อนไป คุณครูเรียก
เด็กๆมานั่งลง มานั่งลงคุณครูจะเล่าเรื่อง
นั่งกับคุณครูให้ไปนั่งนู่นไปนั่งคุณนู่นไปไปเรียกไป
กับข้าวให้ฟัง
นั่งกับคุณครูก่อนไป
มานั่งลง
ไปนั่งกับครูก่อนค่อยมานอน
มานั่งลงเขาตักบ่ท่านแล้ว
นั่งเลยลูกนั่งเลย
ตักอยู่ จ้าตักอยู่บ่ท่านแล้ว
นั่งกับคุณครู
ตักอยู่บ่ท่านแล้ว ฟังนะคะทีนี้อาหารกลางวันสำหรับเด็ก จะมีไข่ทุกวันนะคะ ไข่เป็นฟองยังไงคะกลมๆไหมไหนทำกลมๆเหมือนไข่ดูสิ ไข่หนึ่งฟอง ไข่สองฟอง
น้องท่านทำสิ
ไข่สองฟอง เอาทำไข่ดูสิคะ
ทำไข่ทำไข่
ค่ะเด็กๆทุกคน ต้องกินไข่ไหมคะกินไข่เพราะว่าเด็กจะได้รับโปรตีนอย่างเต็มที่ผิวจะสวยไหมคะ ผิวสวย
นั่งกับคุณครู
ตัวโต ตัวสูงไข่ไงครับไข่ไง เอาทำดูซิทำดูซิเพื่อนทำไข่ ไข่ทุกคนเลย
ไททันทำไข่เร็วน้องทำไข่เร็วทำไข่
นะคะ ไข่มีไข่เป็ด
ทำไข่เร็วคุณครู
มีไข่ไก่
มีไข่ไก่มีไข่ไก่
แล้วที่ทำอาหารออกมานะคะจะมีไข่เจียว จะมีไข่ต้ม จะมีไข่ดาวจะมีไข่ลูกเขยแล้วก็มีไข่พะโล้ไข่ตุ๋นมีกี่อย่างคะช่วยคุณครูนับหน่อย1
นับเร็วนับเร็ว
2 3 4 5 6โอ้ยไข่มีทำได้6อย่างเลยเก่งจังเลยเอาตบมือให้ไข่หน่อยไข่มีประโยชน์ตบมือให้ไข่หน่อยมี6อย่างเอาทวนอีกครั้งหนึ่ง1ไข่ต้ม2ไข่ตุ๋น3ไข่เจียว4ไข่พะโล้5ไข่ลูกเขย6ไข่ดาวนะคะไข่ดาวเด็กๆชอบไข่อะไรคะ
เอาไข่ด้วยเอาไข่
น้องไม่เอาประตูจะหนีบประตูจะหนีบหัวน้อง นุน้องไม่เข้าไปค่ะ ไข่อะไรคะ หนูจะกินไข่อะไรคะ เอาไข่พะโล้ปรบมือให้เหมยหน่อยค่ะเหมยอยากกินไข่พะโล้สมัยอยากกินไข่อะไรคะ
ไม่หยัง
ไข่ต้ม ไข่ต้มกับซอสใช่ไหมคะปรบมือให้สมัยหน่อยค่ะ
เอกสารหยัง
ใครอยากกินไข่อะไรอีกยกมือขึ้นค่ะยกมือขึ้น
ไข่ปลอมลูกไม่มีหยังกระเป๋าลูกโรงเรียนเนี่ยบอกว่าเนี่ยเอกสารหยัง
พ่อฝันอยากกินไข่อะไรคะ เหรอเก่งจังเลยปรบมือให้เพื่อนด้วย
เอกสารหยัง
โอ้ยใครเอาคลิปคุณครูมาเทตรงนี้